สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง จุงกะบาทแมวบางปะโอน มาวันนี้ มากินตำซั่ว นำกันเด้อพี่น้อง กับ นี่นี่พี่น้องเบิ้งเบิ้ง ปีกไก่ย่างพี่น้องแซ่บๆมาจัดเลยพี่น้องเทเลย เนี่ยครับ ตำซั่วเน้นๆพี่น้อง มามามา แซ่บๆนำกันพี่น้อง จัดเลยพี่น้อง หิวแล้วพี่น้อง มาแซ่บๆกับ บองดนพาชิมเด้อพี่น้องนี่ เน้นๆเลย จิ้มข้าวเหนียวพี่น้อง แซ่บๆ ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้อง มันได้อรรถรสในการกิน มาเน้นๆเลยพี่น้องเนี่ยครับ แซ่บๆ ข้าวเหนียวจ้ำเลยพี่น้อง เน้นๆ นี่ครับ คำใหญ่ๆเลยพี่น้องมา เป็นพี่น้อง แซ่บหลาย เกือบลืม ปีกไก่ย่างของเราพี่น้อง นี่ แซ่บพี่น้อง มาทานน้ำกันเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บหลาย อืม ผมตำใส่ แคบหมูด้วยพี่น้องตำซั่วผม มีกรอบๆนิดนึง แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องจะไม่เห็นแคบหมูพี่น้องเนี่ยครับ ผมตำใส่แคบหมู ตำซั่ว แซ่บๆโอ้ยน้ำปลาโนัวๆพี่น้องเนี่ยครับ เน้นๆมาแซ่บๆนำกัน อือหือ มาครับเนี่ยแซ่บๆ น้ำนัวมากครับ ปลาร้า อือหือ แซ่บ อือหือแซ่บของแท้พี่น้อง ปีกไก่ครับ มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บของแท้พี่น้อง มามามา อืม อืม แซ่บมากพี่น้อง ขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามรับชมเนอะ ไว้เจอ บองดนพาชิมไว้คลิปหน้าเนอะเจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย